พระที่ศรัทธา แล้วก็พระใหม่ถ้าให้พี่หมอเลือกอันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะถ้าให้พี่หมอเลือกพี่หมอเลือกอะไรตอนนี้ณปัจจุบันนี้
พระไม่ต้องแพง
เอาไม่ต้องแพง
มีพุทธคุณ
อันนี้ทันท่านแน่นอน
<laughs> ห้อยเดี่ยวเบี้ยแก้ ใช่ทันเป็นพระที่เราศรัทธาอะไรก็ได้
เพราะอันนี้ในส่วนของพระใหม่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายในมุมของพี่หมอเอง
ใช่ครับ ใช่เพราะถ้าในใครศรัทธาแล้วเพราะว่าเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญสุดคือสามสิ่งเช่นพูดดีทำดีคิดดี
อืม อืม โอเค
สิ่งนี้เป็นตัวแกนหลักเลยแล้วแต่ถ้าพระที่เป็นอย่างนี้คือเราชอบศิลป์ชอบศาสตร์ชอบประวัติเกจิอาจารย์ที่เราศรัทธาเราก็อยากสะสม
ใช่ อ่า
เหมือนเป็นงานสะสม
ก็แสดงว่าจริงๆแล้วพี่หมอเก็บก็คือส่วนเก็บ พระที่เราบูชาศรัทธาก็แล้วก็ยังอะไรใช้อยู่ที่ใจ
ใช่ครับ ใช่อยู่ที่ใจว่าเราศรัทธาอะไร
เป็นพลังใจจริงๆเนาะพระเครื่องเนี่ยก็เราจบในส่วนของพระผงเบญจภาคีนะฮะก็แน่นอนครับเราขยับมานิดนึงเป็นเบญจภาคีพระเหรียญซึ่งพี่หมอมีครบหมดเลย
ครับ ครับ
ก็ถือว่าครบอีกคือของต้องมีอีกแล้ว
เหรียญ ใช่เหรียญก็เป็น ตัวแทนของเกจิอาจารย์
ครับ
และลักษณะการสร้างเหรียญคือเป็นศาสตร์ที่แบบว่าหนึ่งอะไรที่ว่องไวและเข้าใจง่ายแล้วพอเราหล่อไปเหรียญแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่ง
อ่า อ่า
นี่คือหมวดแต่ถ้าเป็นพระผงคือการลบสร้างยาก
ครับ อ่าครับ
ลบด้วยอะไรผงมงคลต่างๆแล้วกว่าจะรวบรวมมากด
อืม ครับ
ข้อดีคือว่ามีความลึกซึ้งในการสร้างแต่ข้อที่ต้องระวังคือชำรุดอะไรได้ง่าย
อืม อ่า